สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะอาม่าก็จะมาพูดถึง ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ หรือว่าดัชนี PMI นะคะ จะมาดูกันว่า PMI เนี่ย มีประโยชน์อย่างไรนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการลงทุนเราเนี่ยยังไงบ้าง แล้วเขาคือใครนะคะ เราก็จะมา ทำความรู้จักกันนะคะ เริ่มเลยนะคะPMI นะคะ ก็คือจะเป็นข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจตัวหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ย มักได้ยินนะคะ นักวิเคราะห์และนักลงทุนเนี่ย ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็พูดถึงกันบ่อยๆเลยนะคะ ถ้าเราฟังข่าวเศรษฐกิจเราก็จะคุ้นกับเขานะคะ คือตัวเลขตัวนี้นะคะPMI นะคะ Purchasing Manager Index นะคะ แต่เราทราบหรือไม่คะว่า ตัว PMI เนี่ยมีความสำคัญนะคะ เพราะว่านะคะเขาใช้มองภาพรวมเศรษฐกิจ นะคะ แล้วเขาใช้มองภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยในมุมใดบ้างนะคะ เราเนี่ยก็จะมาทำความรู้จักกับเขานะคะ PMI นะคะ หรือว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะคะ เป็นดัชนีที่นักวิเคราะห์และนักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกนะคะ ให้ความสำคัญนะคะ ทำไมเขาถึงให้ความสำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขเนี่ยที่ใช้ชี้วัดแนวโน้มของกิจกรรมทางเศรษฐกิจในอนาคตนะคะ โดยตัวเลข PMI เป็นตัวเลขที่เกิดจากการสำรวจผู้ประกอบการเอกชนนะคะ ซึ่งผู้จัดทำเนี่ยทำการสำรวจทั้งในระดับโลกนะคะ กลุ่มประเทศและรายประเทศนะคะ กว่า 30 ประเทศทั่วโลกนะคะ ครอบคลุมทั้งกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว และกำลังพัฒนาที่สำคัญของโลกในทุกทวีปนะคะ ซึ่งตัวแปรที่ใช้ในการคำนวณดัชนี PMI เนี่ยนะคะ จะมีการถ่วงน้ำหนักในสัดส่วนที่แตกต่างกันออกไป 5 ตัวแปรนะคะ ได้แก่คำสั่งซื้อใหม่ ผลผลิต การจ้างงาน เวลาขนส่งของวัตถุดิบ และสินค้าคงคลังวัตถุดิบนะคะ ซึ่งก็คือหากกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะมีแนวโน้มที่จะขยายตัวในอีก 2-3 เดือนข้างหน้านะคะผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเนี่ยย่อมต้องเร่งสั่งซื้อวัตถุดิบตั้งแต่วันนี้ ดังนั้นนะคะหากผลสำรวจผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อบ่งชี้ว่ามีการซื้อวัตถุดิบเพิ่มมากขึ้นนะคะย่อมแสดงถึงแนวโน้มการเติบโต ของทางเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ คือจุดเด่นของดัชนี PMI เนี่ยนะคะ ยังมีเรื่องของความถี่ของการจัดทำนะคะและความรวดเร็วในการเผยแพร่ข้อมูลนะคะซึ่งมีการจัดทำเป็นประจำทุกเดือนนะคะความถี่เนี่ยมากกว่าข้อมูลจาก GDP ซึ่งมีการจัดทำรายไตรมาสนะคะดังนั้นเนี่ยการใช้ดัชนี PMI เป็นตัวชี้วัดแนวโน้มของกิจกรรมทางเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ย จึงสามารถนะคะ หรือว่าสะท้อนนะความเป็นไปได้ทางเศรษฐกิจได้อย่างทันท่วงทีนะคะก็คือ ค่าของดัชนี PMI เนี่ย มีการตีความหมายนะคะมีการตีความหมายนะคะ ตามอาม่านะคะทันไหมคะถ้าดัชนีเนี่ยมีค่ามากกว่า50นะหมายถึงเศรษฐกิจมีแนวโน้มขยายตัวจากระดับปัจจุบันนะคะ และถ้านะคะดัชนี มีค่าเท่ากับ50หมายถึงเศรษฐกิจมีแนวโน้มคงที่จากระดับปัจจุบันนะคะ แต่ถ้านะคะดัชนี มีค่าน้อยกว่า50หมายถึงเศรษฐกิจมีแนวโน้มหดตัว จากระดับปัจจุบัน นะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักนะคะกับดัชนี PMI นะคะหรือว่า Purchasing Manager Index นะคะกันไปแล้วเนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเราฟังข่าวแล้วเราได้ยินนะคะนักวิเคราะห์เนี่ยเขาพูดถึงนะคะนักวิเคราะห์หรือนักพูดถึง นักลงทุนเนี่ยเขาพูดถึงตัวเลขเนี้ย เราก็จะสามารถประเมินแนวโน้มประเมินสถานการณ์ได้แล้วว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเราก็จะคาดการณ์ได้เพราะเราพอทราบแล้วนะคะเราก็จะสามารถประเมินสถานการณ์ในเรื่องของการลงทุนได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเราก็มาต่อกันเลยนะคะ เมื่อสักครู่อาม่าพูดถึงตัวเลขนะคะเศรษฐกิจนะคะPMI นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะ อาม่าก็จะมาอัปเดตนะอัปเดต ข่าวนะคะเกี่ยวกับตัวเลข PMI นะคะคือ ตัวเลข PMI ภาคการผลิตนะคะอันนี้จะเป็นของเดือนธันวานะคะปีที่แล้ว 2565 นะคะของไทยนะ คือปรับตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น 52.5 สูงสุดในรอบ 3 เดือนจากดัชนีผลผลิตที่เร่งตัวขึ้นเนี่ยนะคะเร่งตัวขึ้นเพราะเกิน 50 ถูกไหม เพราะผลของการส่งมอบสินค้าที่ชะลอตัวในช่วงก่อนหน้าแต่อุปสงค์ที่สะท้อนมาอย่างคำสั่งซื้อใหม่เริ่มชะลอตัวลงโดยเฉพาะการผลิตเพื่อส่งออกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกับกลุ่มอาเซียนเนี่ยก็คือจะพบว่าตัวเลข PMI ภาคการผลิตทั้งกลุ่มเนี่ยลดลงนะลดลงเหลือ 50.3 ต่ำสุดในรอบ 15 เดือน ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวลงในเดือนธันวานะคะ ในเดือนธันวาโดยเฉพาะเวียดนามที่ลดลงเป็นเดือนที่ 4 เหลือ 46.4 ต่ำสุดในรอบ 15 เดือนและสิงคโปร์ที่ทรุด ต่ำกว่าระดับ 50.0 จุดนะคะ ส่วนประเทศที่ฟื้นตัวมีเพียงฟิลิปปินส์ไทยและอินโดนีเซียนะคะ โดยประเทศไทยนะคะถือเป็นประเทศที่มีอัตราฟื้นตัวสูงสุดเลยค่ะและดัชนีสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะคะสะท้อนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ยังแข็งแกร่งกว่าภูมิภาคนะคะซึ่งตัวเลขเนี่ยก็หนุนให้เงินบาทบ้านเรานะคะแข็งค่าด้วยนะคะแล้วก็อาจจะดึงนะคะฟันโฟนะคะให้ไหลเข้ามา บ้านเรามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุนนะคะครั้งหน้าเนี่ยมีตัวเลขเศรษฐกิจ หรือว่ามีข่าวอัปเดตอะไรที่น่าสนใจอาม่าจะมาอัปเดตกดติดตามไว้นะคะอาม่าลงทุนอาม่ารักการลงทุน สวัสดีค่ะ